แต่ที่บอก เดี๋ยวจะตั้งใจ ตั้งใจออกกำลังกายแล้ว
Yeah.
ใจต้องทำให้ได้นะ ไม่ใช่พูด
Yeah.
โอเค สวัสดีจ้าทุกคน Mommy May Yummy จ้า กับข้าววันนี้นะคะหม่ามีก็ ไปเอาของในช่องฟิตค่ะ ของที่เหลือนะคะ เนื้อที่เหลืออะไรที่เหลือที่ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ หม่ามีก็จะมาทำเกาเหลากินกับครอบครัวค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นกับข้าวที่เหลือนะคะ นี่ค่ะ มีเนื้อในช่องฟรีซนะคะ แล้วหม่ามีก็ทำซุป อันนี้ก็ซุปในช่องฟรีซเหมือนกันค่ะ เลย ก็มีผักนี่ค่ะ เกาเหลา ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเนาะ ว้าว เดือดเดือดเลยค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มี เกาเหลาเนื้อ แล้วก็ ค่ะ ของเหลือค่ะ ที่ สวัสดีจ้า มาค่ะ กินข้าวกันค่ะ เจอหน้ากันทีไรก็กินทุกทีเลยนะ ตัวก็จะกลิ้งได้อยู่แล้ว พูดเลยลูก วันนี้นะคะก็มีกับข้าวกับข้าวเย็นค่ะ กับข้าวเย็น <laughs> กับข้าวแช่แข็งนะคะ ที่เราเก็บไว้ อ๋อก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปอร่อยด้วยกันนะคะ หม่ามีเมย์นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง Mommy May Yummy ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มาจ้ะ มาอร่อยด้วยกัน ป้าชวนเพื่อนๆกินข้าวหน่อยสิที่รัก นี่เกาเหลาแซ่บๆป้าหิวนะคะ
กินข้าวครับ
<laughs> วันนี้แดดดี้ไปออกกำลังกายมาค่ะ กำลังจะลดความอ้วนดูนะคะ วันนี้แดดดี้ไปออกกำลังกายมา บอกว่าต้องออกเด้อช่วงนี้ ต้องดูแลสุขภาพเนาะเพื่อนๆเนาะ ปอดจะได้แข็งแรงนะคะ ปอดเปิด โอ้อันนี้หมามีใส่พริกป่นเผ็ดมาก เกาเหลา แม่วางไว้ทางนี้ เอาเผ็ดแบบเผ็ด
อืม
เนื้อไปเปื่อยเลยจ้า อืม วันนี้เรากินข้าวเร็วอะ ลูกสาววันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน เออถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนโรงเรียนหยุด พวกป หก สอบอ่ะ
อืม
พวกป หกเขาสอบกันค่ะ เขาก็ให้เด็กเล็กหยุด
Yes, I
P S L E
พี เอส แอล อี
สอบ สอบปหก จะขึ้น
อืม
มหนึ่ง
รุ่นพี่เขาที่สอบสอบขึ้นมหนึ่ง อร่อยไหมลูก น้ำตาบอแบมไปไหน
I take out my head very, very pain.
โอ้ยไอ้สุดใจมาหิวหิวใหญ่
แต่ดีบอกเอ็กซ์ไซส์มาหิวใหญ่ เอ็กซ์ไซส์มาหน้าแดง อืมอร่อย
Mouthpiece. Aiyo. Shut up.
ช่วงนี้สิงคโปร์ก็โควิดขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ติดเยอะขึ้น
Bah. Yeah. I got data one already. Two I already use two point forty one.
Two point four one.
Mm.
ใช้ไปเถอะ ห้าสิบ
Oh, you got restart your phone or not? I
แคนคอหรือยัง
don't know eh.
แคนคอเลยเดีย
I don't think so eh.
Only my friend can call me.
Your friend can call you?
Yeah.
Or your friend can call you only?
คอ WhatsApp
WhatsApp ah? Normal line cannot call ah?
I think. I don't know.
See your call ah?
This is the voicemail service for eight eight six.
Cannot leh.
น้อยคอเดี๋ยวคอกินข้าวเถอะมาเอ็มวัน
I think I one also cannot call eh. I think you need you, you restart your phone and try and see.
อืมที่รักมัสลูม
Mushroom. I love mushroom.
นี่ไงมัสลูม
This is the voicemail service for eight three
ฉันนอน คอ
Shut down now.
eight two seven zero zero five. Please leave a message after the tone.
Oh my god! You don't let me shut down.
แม่ซัดให้แล้ว this morning
Shut again lah.
Cannot leh.
In gas.
One just shut down I also cannot call eh.
Can cannot
Normal line cannot call eh. Only WhatsApp can ah.
อืมยังไม่สองวันหรือเปล่าได้
Can call only WhatsApp ah. Normal normal line cannot call one eh. Oh, SIM.
Huh? What? What?
Hmm?
What?
เครื่องวิ่งเราก็มีอะไรก็มี อุปกรณ์ออกกำลังกายเยอะแยะ
Yeah.
แม่พาเด็กๆออกกำลังกายนะ
Huh.
Exercise.
You got only round for one second.
แจ๊ดไปเปิดเครื่องมามี่ I want to exercise แตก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 บอกไม่ถึง ten second แล้วโอเคมามี่ <laughs> อีกนะเดินเดินเครื่องวิ่งไม่ถึงไม่ถึงสิบวินาทีเลยนะ โอเคมามี่
Lousy ah. I can more than you.
So oily.
I can run fifteen seconds more than you.
กี่นาทีแล้วอะที่เราเอ๊ะทำไมไม่ไปเหรอ
Now now you know why I don't want to take elite elite not? You take elite ah, he'll he'll nag at you every day ah. Say you steal his rice bowl and everything. So I don't want lah. I take the second last tier can eh? Second second tier lah. I don't take the elite. If not everyday nagging nagging ah, also no mood drive ah.
Are you recording?
อืมโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้กับ daddy ก็จะไปแอบกินกันสองคนนะคะ ลูกสาวอิ่มแล้ว
去去补肾嘞，补你补你那个也是的。
ฮะสำหรับคลิปนี้นะคะหม่ามี้แล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์
กดแชร์
Subscribe.
เพื่อเป็นกำลังใจให้หม่ามี้เมย์ Yummy ด้วยจ้า ดีค่ะ
I'm hungry.
บ๊ายบาย
Bye bye.
เห็นกินปะเนี่ย
No, I wear French.
ไปไปใช่ ไหม on the fair.
May may go the fish fish there take the.
Mm, my.